ถ้าพ่อเกิดกับพ่อตายถ้าไม่พบก็ไม่จากเนาะคนเฮ้าถ้าบ่มีการพลาดพลาดนะคนเฮ้าที่จากกันทั้งๆท,ท,ที่ยังรักอยู่จึงสิเห็นคุณค่าและความหมายของคำว่าผูกพันออคำว่าผูกพันเหตุให้เฮ้าทกจากว่านะถ้าพ,พบกับจาก ถ้าไม่พัดภาคทั้งที่ยังรักอยู่ก็มาทุกดอกจากววละพัดภาคจากทั้งทั้งที่ยังรักอยู่เลยเป็นทุกจะทั้งหลายแล้วนั่น,นคือความรักความอะไรนไั่นแหละเหตุในสัตว์ทั้งหลายเกิดตายมากปี่สุดต่อความอยากความปรารถนาอความบกเข้าใจธรรมชาติอนิจจงทุกสิ่งทุกอย่างหาความจีรังนัง้นยังยืนเียงแท้ทนในนอนบะไดอนตตาดับไปเสื่อมไป พอเข้านั่นบ่อยากให้มันผัดคลากบ่อจากให้มันเถ่ามันแก่แต่ให้มันมีคงอยู่เช่นนั้นห้มันเลยเป็นทุกข์นัะฝึกหัดอยู่กับตัวเองซะถ้าบ่อยากถูกกจะไปยืนมือขอความคมช่วยเหลือจากใครเด้อถ้าบ่อยาคถูกบ่อจากลําบากเกิดมาถูกมายากมาลําบากอีกคือเก้าละถ้าฮัยังไปมีความหวังว่าบุคคลผู้นั่นผู้นี้่ช่วยให้เฮาช่วยให้เรา ผลถูกได้บม่มีผูดด้ใดซอยผู้ใดผลถูกได้ดอกแต่แต่ของบ่เห็ดเอาเองละวคว่มหลักความอะไรเห็ดในสัตว์ทั้งหลายน้ำตาไหลมากยิ่งกว่าน้ำในทะเลอีกบ่เป็นทะเลแคบในโลกนี่เด้อเออทะเลทั้งซีคนเด้ิ่นเทศสนาไวถ้า่ก็เป็นเชียนนั้นเด้เป็นจริงอย่างนั้นดเด้ทีเ่เห้งเห็นน้ำในทะเลนี่เบิดตทั่วโลกนี่เพ่นก็นยังว่ามันแค่เสี้ยวเดียว แต่ว่านามในเทะเลในโลกทั้งสี่ได้สี่ผนเปรียบเอาไว้โลกมนุษย์เรียกว่าอามอนโคโยะไอไอชมพูทวีปนี่เออโลกมนุษย์อมรโคโยะทวีปกับโลกมนุษย์คือกันทั้งอีกแบบหนึ่งมนุษย์คือเฮ้านี่แหละเออในใจเรคือว่าในจกักรวาลหนึ่งหนึ่งมันก็นมีสี่โลกแบบนี้แต่ว่าในในจกักรวาลนั้นแต่ละโลกแต่ละโลกมีบริวารเป็นสองพัน ที่เฮาเห็นสิ่งลึกลับพิ่มเพิ่มพิบตามบริวารของโลกเขาก็่สองพันทั้งสิ้นนะบริวารของอามมนโคยานาทาีบโลกกว่าสองพันบริวารของปุเพวิเทหะทวีบโลกก็สองพันเนี่ยพาอะไรวะมันน้อยสัตว์ทั้งหลายมันเบียน่หยตายกิดเป็นไปตามภพภูมิคำาว่าบริวารก็ยังโลกของเฮานีสามสิบเอ็ดภพภูมิทั้งสิ้นอ่ะนั่นแหละแย่งออกเป็นนรกเท่าไรเปรตเท่าไรเดรจชานเท่าไรเออ แล้วก็พวกคนท่านพวกลึกลับที่เข้าเห็นนั่นที่ที่พวกเข้าเห็นตามคําเรล่าลือ้อตามเมืองรับแล่เมืองที่มองไม่เห็นคําว่ารับแล่รับแปลว่าไกลแล่คือมองไม่เห็นแล่ก,ก็คือเหลียวเบงิงหรือมองดูถ้าเข้าจากไคนเข้าเห็นก็เห็นเห็นไะ้ <c oughs> สัตว์ทั้งหลายก็เวียนว่ายตาเกิดอยู่ในนี่แหละเวียนไปเวียนมาอยู่ในความรัก ความอะไรเนี่ยมากที่สุดกับว้ามรักคามออะไรนั่นแหละฉะนั้นจงใส่ใจอยู่กับตัวเองซะวิธีเพิ่นก็บ,บอกไว้ง่ายสุดแล้วเราต้องไปหาวิธีอืน่นที่ยากหรอกอยู่กับลมหายใจเอเฮ็ดจิตให้มันตั้งมันตั้งมันก็ตั้งมันนี่ในลมหายใจเทานี่แหละเกาะลมไหวยึดลมไหวร่มตัวเองนั่นแหละนี่แหละจังบอกว่ามับนบน่ได้ไปอาศัยไผ บริษัทไปพึงผ้าอ,อาสูดไอ้อาศัยภัยอีกก็ต้องไปคิดว่าบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเสียใจเฮาพ้นจากทุกตัวเองเหตุเองฝึกนให้มันหมันคงไว้ในร่มย่างเดียวเกินยั่งขึ้นกราบเขามาหลูล่รมหายใจเขาออกเ,ออเป็นหลักเลยอันนี้ที่บอกว่าความรู้ทั้งลายรู้ที่บ่มิฐานอันหมันคงมิตรู้ผิดเอาอันนั้นเป็นความรูท้ที่เหตุในสัตว์เกิดสัตว์ตายผ้าเกิด,พ,กดพ้าตายเป็นแมงความรู้สิไปในทางว่า เหตุแบบนี้ทําแบบนี้ว่างจิตแบบนี้แล้วก็สิเป็นผู้พ้นแบบนี้นะมันกระบอกพ้นเพราะว่ามันยังค่าคิดเพราะนั้นมันต้องปราศจากความขิดปรุงแต่งใดใทั้งสิ้นดอกดังนัเป็นไปเฟืองอยู่กับรบ่มกรเขาเห็นเองนี <c> ่ <oughs> แหละความคําว่าเป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ก็คือเขาเพ่งอยู่ในร่มเขาเองนะเขา,าไ,ไปเพ่งไปมองไปเล่งไปจ่องไปยึดหมั่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งดอก ลมเข้าเองน่แหละอย่าลืม่าล่มบ่มีหลบร่างบ่มีโตตนบ่มีลักษณะต้องใส่ความรู้สึกสัมผัสเอาท่านกายอาศัยกายทมผัสลูกกับลมมันก็คอยเนียนแน่นิ่งเขาแน่นิ่งเขาเมื่อก็แต่เฮาอยู่ในอานา,นาปานสติคือลมเข้าลมออกแล้วเรียกว่ากายในกายอันหนึง่งเข้ากับเห็นความบ่อเทียงแทในนอนของกายเข้าเองเดี๋ยวก็ห่อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เก็บปวดแข้งขานั่นเออนี่คือ,ค,อคือเห็นอน,นิจัง ถูกคังอนาตตาไป้อมก่นได้เด้่นี่ยสมถะออคือนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวออวิปัสสนาคือเห็นตามวามเป็นจริงว่าสิ่งทั้งปวงบ่กีร่งบายังยืนหมุนเวียนเปลี่ยนไปเดียวหอนเดยวหนาวเด๋ยบเ,เ,เก็บเดียวปวดเดียวปกติในร่างกายเฮ่านีอ,อตัวใดล่ะเป็นตัวเข้าไปอยู่ตัวสุปตัวถูกตัวความคิดเนี่ยเกิดก็เป็นอารมณ์เกิดก็เป็นว่าพ่อใจแบบนี้ บอกพ่อใจแบบนี้เนี่ยนี่แหละเพราะว่ามันโตพ่อใจเลยบอกพ่อใจนี่แหละทั้งบัดนี่ทารุ่าท่านอารมณ์ข้อมรู้สึกนี่ของพ่อใจเลยบอกพ่อใจนี่จบเลยเด้นี่แหละคือบทสรุปบทเท่าคิดคือหน้าใครขวรญเห็นตามจริงเป็นดังนั้นแต่วา่าเหตุเป็นตามจริงดังนั้นบ่อนิราเขาว่าเหตุตามจริงนี่นะเนียนนิ่งอยู่กับร่มโลดอยู่กับร่มเข่าอยู่กับร่มออกอาการอื่นๆมันสิเกิดมาพาน อ,อคนหัวลูกมัง่งคนกิ้งลกูกเ,เอเกิดการโยกการอิ่มการตื่นตันในระว่างทําการความรู้สึกเอเอสะอกสะอื่นในใจมัง่งจะให้ลูกลูไปยังสัน่นแหละว่าต้องไปหยุดใดๆแล้วก็ว่าต้องไปหาเหตุผลของมันอีกเอ,อให้ลูกรัว่ามันเปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้เป็นอังนี้กับว่าได้เที่ยงได้ละ่ะว่าได้เป็นตานเกาได้ละ ว่าเดเป็นตะปลื้มขึ้นมาห้องไห้น้ำตาไหลาเด้อาการปีติดอกอันนั้นมันเป็นของมันเองคิดเบื้องว่ามันเป็นของมันเองขณะนั้นมันก็ยังบ่เป็นของเฮ้าบางดูนออนั่นแหละอาการจิตอาการใจก็เลยเป็นความรู้สึกนั่นแหละใจจริงๆแล้วคือความรู้สึกนั่นแหละแล้วรวมลงมาเลยเอ,อความรู้สึกในความพอใจอะไรไม่พอใจเออจนท้ายทอดเป็นภาษาวาใจมั่งวาจิตมั่งนะนั่นแหละแต่ <c oughs> ะละคน หันเข้ามาอยู่กับร่มแน่นิ่งเถรนามันจะค่อยเห็นดอกบ้านี้ความคิดแม้นมันคิดไปมันกับว่าเป็นของเฮาแล้วก็เฮากับว่าเป็นผู้คิดสุดยอดสไป اي ไปเขาสิเห็นมันดอกแต่ว่าหลักไงก็คือล่มหายใจอันอื่นๆสิเกิดมาผ่านเห็นนั่นเห็นนี่ฟุบๆฟับๆฟับๆแป๊มแป๊มยังกระชากมันเถอะบ่าต้องนําเข้ามาคิดปล่อยผ่านให้รู้ด้วยความปล่อยผ่านเด้อถ้ารู้เราวยึดมันสิรู้ดำมาคิดมันสิคิดหาเหตุผล หาเหตุเกิดขึ้นจากยังนอผลคือไรแลดีแล้วก็พอไปยึดว่าพ่อใจอลไรบ่พ่อใจอินดิษฐน่ยจะว่าถูกอย่างหุปน่อยพานเกิดน,นั่งขึ้นอันนั้นคืออะไรอันนี้คืออะไรคือถ,ถามอยู่เลยๆนะบ่ต้องคืออย่าใดใทั้งสิน้นให้รู้อยู่เฉยเฉยรู้แล้วปล่อยผ่านเยอย่าเก็บเขามาคิดนะนั่นเกิดขึ้นหน้าที่ทีแล้วเนี่ยพับผสร้างทิมทันทีรีบกรับเขมมา,ามาล้มเออ่านำความจำอันนั้นขามาคิดนี่แหละละสัญญาให้ได้ ละกะละอา่มนั่นแหละละมาเหตุไป <c oughs> ความบริสุทธิ์ดุจผลมันก็นตีหูกันสองอย่างสมถะที่สุดของสมถะคือชั้ชนสี่เขาไปตัดขาดออกจากความรู้สึกทั้งหลกทั้งบดเออมันจะแยกของมันเองดอกเ้ามีหน้าที่ลู้ซื่อดอกอันชันดูว่ามันอยู่กับความว่างว่าง,างประมาณบ่ไดา้ที่บางที่เพิ่นกะใส่สว่างจ้าี่คือมันไม่มีแนวปนนะ บอร์มิปลสำหรับห้าหงที่ใส่ทรกากคำว่าว่างแบบบ่มิประมาณว่างตัดขาดออกจากทั้งโลกบ่มีความรู้สึกทางร่างกายบ่มีบ่ไบริยินไดยังตึบไปเลยขาดปึดไปหลดเป็นเงาสันมีเอินวาเจโตวิมุตติรุดผลทางจิตจิตว่าคิดเล้เอินเจโตวิมุตติความรุดผลทางจิตอันนี้มันต้องตีครูก,กันกับความรุดผลทางปัญญาปัญญาคือการเห็นตามความเป็นจริง เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหาความเสียงแท้แน่นอนบ่ได้เจร่างยืนืนบ่ได้เห็นดูเขาดูเขามันก็ปล่อยของมันเองดอกบ่ดนี้มันมีตะลูกับรูรูแบบว่างวางว่างจากสิ่งที่มีอยู่หอมเหมือนธรรมดานะเห็ดไปเห็ดยังล่ะเห็ดล่มหายใจเดี๋ยวอยู่ในล่มนั่นแหละจะสุดท้ายทุกคนะเกิดมากก็อยู่กับร่มแท้ๆบ่ตายก็ต้องตายในกับล่มเื่กันดิตายเพราะว่าเบิดล่มเกิดมากพราะว่ามีล่ม ตายเพราะว่าเบิดล่มเด้อเทนเกาะล่มไปเพราะต้องไปคิดยังมากทุกคนทําความมั่นใจผู้ได้ตายในล่มให้ใจใดบ่กลับมาเกิดล่มบ่มีรูรลางลักษณะตัวตนล่มบ่มีทาทางล่มบ่มีกลิ่นล่มบ่มีเสียงล่มบ่มีรูบ่มีหลอมีกลิ่นบ่มีเสียงล่มนี่ว่างคือเฮาเห็นอากาศทีเดียวนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าเห็นกันคือบ่ววานลูกให้เบิ่งได้นั่นแหละใส่ซับว่าเห็นซือสัมผัสลู้สึกได้ซื่อ พย,ยายามอยู่กับลมหายใจจะาข้องให้มากเน้นเน้นลมที่สุด <c oughs> ฟังธรรมกาบธรรมฟังมามากกันแหละเ่าต้องไปฟังบาสิตายหรอกค,อคนก่อนจะตายควรแนะนําอย่างไรหรือคนป่วยควรแนะนําอย่างไรข้าก็แนะนําอยู่เรื่อยนั่นแหละอจับลมนะแนะนําก็ดีคือเขาถามเหตุใดยัดหยียดธรรมะเขาไปโดรดถ้า,า,ถามันรูบ่รู้ก็สร้างถ้าพวกเจ้าเบยา่ยนหลายหลายคนถือว่าพอแม่บมมักธรรมะ เปิดธรรมะให้ฟังแล้วย่านบาปออยานตะพิดใจพ่อแม่สัน่นมันเคยผิดมานานแล้วลองเห็ดให้มันถูกลองเบิ่งดูเอ,อมันสิผิดํำใด,ด้เลยนะเห็ดจงได้กระซางคนทีป่วยอยู่เพื่อกันลูกเต่ารอล,า,ลานผัวเมียพวกเจ้าซอยไผ่วาไรด,ดอกบัดสุดท้ายแล้วความรู้สึกของเจ้าเจ็บปวดแสบหลอดในความรู้สึกภายในภายใน,ยในคือใจของเจ้าเองมีผู้ใดไปรับลูกใดดอกเจ้าสิรลับหรือบม่รลับก็เรื่องของเจ้าเออ และบอกเขาโลดผู้อันดูแลคนป่วยนอนรับหรือไม่รับกับ้างเรื่องของเจ้าเออเขอบาบม่ได้ปวดน้ำเจ้าเด้อเหตุว่าเหตุกับ้างโหลดเ้าโลดจะไปย่านบาปไหมถ้าบ่อยากกลับก็เกิดอีกว่าต้องไปสนก็ไใรดูในร่มให้ใจจะคลองโหลดเออบอกเครื่องหนึง่งบอกแบบบอกแบบว่าต้องไปใส่ใจก็ไใรเหตุว่าเหตุกับตาม,มเงินเรื่องของข่อยโหลดเ้าโหลดเออบางคนมั่นยาสาไถยมันหลายได้ผู้เป็นพอ่อเป็นแมก่ก็เลย เอาต่ใจเอาเสาะความันความนี่นนอย่างไ้เขาม่านั่นนะมันบ่บาปดอกกันพวกม่นยาสาไถยมันเป็นความบริสุทธิ์เออถ้าพอแม่บริสุทธิ์หวังดีกับลูกจริงๆเออลูกไปเห็ดไสนี่แน่นอนบาปอันนี้บาปแน่แต่ถ้าพอแม่มีม่านยาอยาาใไ้อยากใไ้เขามารับความเจ็บปวดหอนหนาวให้ได้แล้วก็บวกกันแน่กนันแน่ข้อมันมันบ่บาปด,ดอกคือว่ามาเรื่อยๆนั่นแหละได้ทายากสิ้นจากทั้งปวง อยู่ในร่มหายใจจะคลองโลดไผก็ดีอมืมันต้องเป็นแบบนั้นเน้บ่ราเป็นแบบนั้นกับผ่านอะไรไปบ่ไ้อันแหละถ้าว่าจะเกิดมาพบพัดพลากจากทั้งที่ยังรักอยู่เนี่ยกับเข้าม่รักตัวเองรักลมหายใจตัวเองอ,อยู่ในร่มหายใจโลดไผรก็ดีฝึกจนคล่องจนชินจนชำนาญยืนเดินนอนนั่งได้บัตถทุกข์ิยาอาการอฝึกไปฝึกมากมันเป็นเอาเองดอกเวลาคุยมันก็คุยไป เวลามันบวคุยกกบไผมันก็นหันเขาล้มเอาเองเด้เอขาบนได้เห็ดสุดเลยซำไปเห็ดไปเห็ดมานั่นนะแต่ที่แรกเัาก็กำกับก่บกบกอนมีสติกำกับมันกอนอ่อนบังคับมันก่อนบังคับรูล้มเขารูล้มออกเห็ดไปเห็ดมามาไปอ,อชิ้นเขา่าชิ้นเขา่ขาคำว่าชิ้น,นี่มันธรรมดาเด้สบับเกาปั๊บหายใจปั๊บเอาเองโหลดกินเขายกกระซางหูขื้อเกาอือนั่นแหละไม่ว่าให้ฝึกทำบ่อยทำมากจนชิ้นเอง ความรุดพ้นสองอย่างเจโตว,วิมุตติกับปัญญาวิมุตติอันนี้เป็นแค่ซื้อวันเดอื่อดอกพอเข้าพอตังนี้ยังมากแค่ปัทมชฌานเป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้าหายใจออกเห็นนั่นเห็นนี่เห็นความเกิดเห็นความดับแบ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 บมัง่ง <c oughs> สัญญาที่มีคุณค่ณาก็คืออนนจสัญญาอนาตาัตตสัญญาทุกขสัญญานำความถูกทั้งหลายเหล่านี้ที่มันเคยผ่านมาแล้วในอดีตจึงเรียกว่าสัญญาทั้งหลายเ่านี่เป็นสัญญามีคุณค่าเออ ทุกแบบใดหายูให้กินแบบใดเจ็บปวดป่วยแบบใดนี่ทุกขะสัญญามันเห็นแล้วมันก็คอยละอานิจจสัญญาก็เห็นความบเ่เทียมแทนแน่นอนของทุกสิ่งทุกอยา่างตะกีปูหญาตายง่ายของเฮ้ายังมีชีวิตอยู่นั่นเออบาสุดทา้ายคนตายแล้วท,จจทั้งเป็นอนิจจทั้งเป็นอนัตตะถ้าเฮ้าเคาไปผูกไปยึดไปมันจากไปเห็นกันอีกนั่นนี่ก็เป็นทุกขะละเป็นทุกข์ยึ่จังสันจิตติมันบอกว่า สัญญาเวทยิตะนิโรธดับสัญญาให้ได้แต่ว่าสัญญาที่มันเป็นประโยชน์สัญญาที่มันเหตุให้ตัวเองสลดใจสัญญาเหตุให้มันลืมได้ก็คืออนิจจสัญญาอนัตตสัญญาทุกขสัญญาสัญญา,าสญญามนั่นแหละส่นสอนมากที่สุดอนิจจังทุกครั้งอนัตตานั่นแหละอันอื่นๆเป็นส่วนประกอบเพื่อให้เกิดการเห็นร่างกายกายเวทนาจิตธรรมร่วมลงแล้วก็ไปหเห็นความไม่กิ่งร่างอย่างยืนความบริสิงธท์ในนอนความดับ ก้มเสื่อมสลายแตกไปถ้าเ้าไปยึดเอาเสียวทุกข์มาจากใสบ่บาขอะไรอันนี้มันเป็นการคาดคะเนยใส่เหตุผลตันกะแต่ว่าการทําจริงๆคือรู้อยู่กับลมเด้อรู้อยู่กับลมนั่นแหละ,หละเอาพอละ่ะ <c oughs> <c oughs>